Cat แมว cat cat แมว green frog กบสีเขีย e ว frog frog hippopotamus Hipopotemas. putih หมีแพนด้าแพนด้าหมีแพนด้ากระต่าย R A B B I T Rabbit Rabbit กระต่าย One O N E One หนึ่ง Two T W O สอง Two T W O สอง three t h r e e three สาม three สา four f o u r สี C, f ่ o u r C, 4, 4, 5, f o u r สี I ่ four ส five f i v e five ห six s i x six six หก seven S E V E N seven เ i g h t 8, ปด E I G nine N I N เก้า ten T E N ten สิบ o สีส้ม o r a n g สีส้ม g r e e สีเขียวกรีนสีเขียวบลู Blue, สีฟ้าบลู Blue, สีฟ้าพอเพ l e พอเพลสีม่วงเยลโล่ Yellow, สีเหลืองเยลโล่ Yellow, สีเหลืองเรดสีแดงเรดสีแดงพิงชมพู พิงสีชมพูบลาวน้ำตาลบลาวน้ำตาลแบล็กสีดำแบล็กสีดำไวท์ White, สีขาวไวท์ White, สีขาว